ครับ สวัสดีครับก็อยู่ช่อง TP Racing เช่นเคยครับโอเคคลิปนี้ก็จะพามาดู2จังหวะนะครับเปลี่ยนแนววันนี้เปลี่ยนแนว มารีวิวรถช่างเลยนะเนี่ย LS วันนี้มารีวิว LS นะครับตัวนี้ LS 125 ป้าใหม่นะคันนี้ทั้ง แต่โค้งเลย โอเค คันนี้ก็เป็นรถช่างรถติ๊กนะครับโค้งกับพี่ติ๊กกันเลยกำลังตั้งรออยู่พอดีเนี่ย พี่สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ช่างติ๊กนะครับหนุ่มหนัก โอเควันนี้ก็มารีวิวรถพี่ LS มาดูอะไรคร่าวๆบอกได้ไหมพี่เนี่ยอะไรเนี่ย
กูซื้อตั้งนานแล้ววะ
เดี๋ยวเริ่มจากชุบวงมาเลย
ไล่เอาเองเลย ราคาก็ไม่หนีกันเท่าไหร่หรอก
พามาดูชุบบนช่างก็ทำงานอยู่นะ ชุบบนก็จะมีประกับ ฮันนี่วิวแหละเนาะของโดมิโน อยู่ประมาณ300กว่าบาทตอนนี้ มือคลัตช์ก็เป็นของโดมิโนเหมือนกัน อยู่ราคาอะไรพี่โดมิโนมือคลัตช์
เมื่อคาดอยู่190 บาท
190 กว่าบาท เนาะมือคลัตช์190 บาท ปั๊มบนใส่เป็นฐานดำนะครับตัวนี้ ปั๊มบนฐานดำ อยู่ประมาณ300-400เนาะตัวนี้300-400 กว่าบาท
ใช่แล้วก็ซื้อสายตัวนั้นใส่อีกเนี่ย
สาย เนาะตัวนี้มันใส่ตัวยาวนะพี่
ใช่ใส่สองสายไง
กับตรงสายใส่ตัวยาว
เพราะว่าจะได้ใส่ปั๊มกบยากได้
ปั๊มกบยักษ์
ปั๊มกบยักษ์ เป็นสองสายลงไม้นะข้างล่าง ใช้งานจริงสองสายเนาะ
ใช่สองสายใช้งานได้ปกติ
ขาลิปเปอร์ทำเอง
คาลิเปอร์ทำเองนะครับโอเคเดี๋ยวดูชุดบน
ทำตอนที่ยังไม่มีเครื่องมิลลิ่งไง
<laughs>
3 ปีละคันหนึ่ง2-3 ปีละ
หลายปีแล้วคันนี้ทำมาหลายปี ชุดบนก็ไล่เป็นน็อตเลดหมดเลยนะนี้น็อตเลดหมดเลย โอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วก็มีสาย ล็อกสายตัวล็อกสายของแอคทีฟนะ สีแดง ประกับนี่ของอะไรพี่ประกับอันนี้
ของอะไรวะ
ประกับโดมิโน
นะ
ใช่ไหมเออโดมิโนอะไรโดมิโน
ใช่ไหมประกับโดมิโน
ประกับโดมิโน
<coughs> ไล่เป็นน็อตเลดซะด้วย เก็บทุกจุดเลยเปล่าน็อตเลด
ตอนแรกมันจะติดสติกเกอร์โดมิโนมันจะเป็นรูน็อตตรงนี้
แล้ว เราก็รอออก
ลอกออกอุดเอา
เนี่ยโอเคนี่ก็เก็บเป็นน็อตเลดหมด เรือไม้นี่เบิกใหม่หมดเลยไหมเนี่ย
เบิกมือสอง 3,000มือสอง3,000เฉพาะไม้นะมือสอง3,200แล้วคราวนี้มันจะแพงตามสภาพมันจะมีเริ่มต้นตั้งแต่อยู่ตั้งแต่2,000ขึ้นไป ไปจนถึง3,200เลยซื้อตัว3,200มาแล้วคราวนี้ก็มาซื้อไอ้ตัวขอบสีดำใส่อีก แล้วก็ซื้อกระจกมันใส่อีกกระจกไปประมาณ3,500ประมาณน่ะเฉพาะไม้นะ
นี่ เป็นพวกไม้เกือบ3,500ครับแต่ไม้กิ๊กอยู่เนาะ
ใช่ ไม่ค่อยได้ขับรถคันนี้นะ
มัน เป็นฝุ่นมันเป็นรถจอดนะเพื่อน
เป็นรถจอดมากกว่า
ข้างหน้าก็ไล่เป็นน็อตลีด สติกเกอร์มีช่างติ๊ก ครับ ที่ประมาณนี้ชุดบนแกนชุดก็ของเดิม ชุดล่างก็จะมี ปั๊มกบยักษ์ ใส่เป็นสาย อะไรเนี่ย เหมือนมูลินนะแต่ไม่ใช่มูลินว่ะ คล้ายๆสายเหมือนสายอื่นเลยเนาะแต่ไม่ใช่อื่น สองสายใช้งานได้จริงป่ะพี่เนี่ยสองสายเนี่ย
ใช่ ลองกำเด็กดูแล้ว แต่จริง
ใช่จริง น้ำมันรวมสองสายเลยนะตอนนี้
อะไรพูดยาก
<laughs> นี่ขาคาลิปเปอร์ทำเอง ตัวนี้ทำตอนไม่มีเครื่องมิลลิงเนาะอันนี้ทำได้นานเหรอ
ใช่
เอาสว่านแท่นทำ
ซื้อสว่านแท่นทำ เนี่ยเป็นไงเหรอ DIY อ่ะ
พอบูทหล่อกินเอาเองแต่ก่อนนะ
บูทก็เป็นบูทกึ่งเองนะอันนี้อะไรกึ่งเอง บูทล้อกึ่งเองจางก็เป็นของเดิม ทำสีเนาะเดิมแท้ทำสี เดิมไอ้ทำสีประมาณนี้เลย รูล้อหน้าก็เป็นสีฟ้าบันไซ ยาง200นะลาย แม็กซิ่ง ดุมก็เป็นดุมกึ่งอันนี้กึ่งเองครับพี่เนี่ย ดุมกึ่งกึ่งเองถ้าเป็นลงกึ่งกันเนี่ย ทำเองหมด ดุมกึ่งโคตรเฟี้ยว นี่กระบอกโช้คก็ของเดิมเก็บสี โคตรจับ หมดแล้วชุดหน้าประมาณนี้ มาดูข้างหลัง หลังจะมีเป็นโช้ค คอมบิต ตัวนี้อยู่ประมาณ900กว่าบาทคอมบิต สีแดงคอมบิตสีแดง อาร์มก็เป็นอาร์มิเนียม
นะ
ทรงเคียร์เนาะนี่
อืมยังดีๆอยู่เลยเนี่ย
อาร์มิเนียมทรงเคียร์
บอกเป็นร่องไหมบอกเป็นร่องมัน
โคตรเท่ หนานะมันหนา มันชึ่งหนาๆอยู่นะเพื่อนหนาแต่มันไม่บางมันเป็นทรงหนาเลยดูแข็งแรงดี
เออโอเค
รุนแรงเยอะนะแถวนี้รุนแรงเยอะ
นะ
ปักเท้า
การมาแล้วดิเฮ้ย
เกียร์โยงก็เป็น <coughs> งานตัด
การมาแล้วแล้วจะ
ธรรมดา
ได้ชักให้ได้
นะการตัดธรรมดาใส่เป็นดำมาล้อหลัง ขายืดดำก็เป็นเลดของหนุ่ยเรซิ่งนะครับตัวนี้
แล้วพี่ชักได้
หนุ่ยเรซิ่ง เก็บเนียนๆเลยคันนี้สะอาดวิ้งวิ้ง มือลิงเป็นขาตรงนะครับ
ฮะ
นี่ไล่เป็นเลดหมดเลยน็อตเลด
นี่เขากำลังรีวิวกันอยู่นี่
เขาก็ไล่เป็นน็อตเลด ดุม ก็ประมาณนี้ฝั่งนี้นะท่อเป็นของ VTD
อ๋อ
ลีดทั้งใบ
แกไปได้นี่รถกูไม่ได้ขับนานแล้วนะเว้ย
นะครับ ลีดทั้งใบ
ไม่ได้ดอกไอ้บัวเมียกูด่าไอ้เจ้ากูนี่
ท่อนี้ใบเท่าไรนี่พี่
ฮะ
ท่อใบเท่าไรนี่
ท่อนะขาจับนะ500แต่ว่าท่อมันอยู่ 5,000อยู่ประมาณ5,000กลางๆนะ
ท่อประมาณ5-6 พันเนี่ยเนาะ ท่อใบประมาณ5-6 พันเนี่ยทรงกระดกขาจับแค่ขาจับตัวนี้500ขาจับทรงกระดก
มีแค่ไหน
ใส่ท่อทรงกระดกก็เปลี่ยนขาจับนะ ท่อทรงโคตรสวยอ่ะให้ดูทรง เนี่ย
ไม่ต้องไป
ทรงท่อยังได้ เก็บเป็นน็อตเลนไปเลยนะ เก็บงานดีมากคันนี้
เอาเสือมาให้กูได้เด้อ
ประมาณนั้นฝั่งนี้ก็เป็นบูทข้างในกึ่งเอง เป็นบูท
ฮะ
มีเนียมมาฝั่งนี้เป็นมีเนียมช่างกึ่งเอง
ทำไม
โคตรสุดดุมหลังก็เป็นดุมกึ่งเองเลย
พี่กำลังทำเลย
พวกอะไรกึ่งคันนี้กึ่งเองหมด ดุมสเตอร์ก็เป็นกึ่งเอง
กำลังทำ
ประมาณนี้เลยล้อหลังก็ใส่เป็นยาง เบอร์225นะ หน้า225ลายแม็กซิ่งเหมือนกัน
ยังดัง
มันมีเสียงรบกวนหน่อยขออภัยหน่อยนะเพื่อนมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงสเตอร์ก็ เป็นสเตอร์เลดนะ น่าจะเบอร์34น่าจะเบอร์34 14 34ประมาณนี้นะครับ พวกบูทพวกอะไรก็เป็นบูทกึ่งหมดเลย โคตรสวยบอกเลยคันนี้เก็บมาเนียนมากนะเก็บโคตรเนียนนี่ก็ไล่เป็นน็อตเลด ประมาณนี้ชุดหลังก็ประมาณนี้เลย คันเกียร์ก็เป็นของหนุ่ยอันนี้ของหนุ่ยสิ่งนะครับตัวเจาะ เป็นเจาะ นี่เก็บเป็นน็อตเลดขาตั้งเป็นเลด เป็นชุบขาตั้งเป็นชุบนะ แล้วก็เก็บเป็นน็อตเลดหมดเลยนะคันนี้ สภาพเลี่ยมๆเหมือนรถใหม่อ่ะ ที่ประมาณนี้สภาพรถคร่าวๆอะไรแน่นๆ โอเคให้ดูรอบโซ่เป็นสีเขียวของ RK นะโซ่ของ RK สีเขียว อยู่มา400กว่าบาท รถโคตรสวยเก็บเนียนทิปชุดสีเป็นชุดสีแท้นะ ชุดสีแท้ทำสี เบาะเป็นเอกนาทองนะครับ เบาะเป็นเอกนาทองเป็นเบาะ2ตอนนะ ที่ประมาณนี้เลยมาเครื่องทีนี้มาดูเครื่องเก็บเป็นน็อตเลดหมดเลย
ปั้นขึ้นมา ตั้งแต่ตอนเป็นสากนะมีแต่โครงก็แข่งแค่นั้นนะคันเนี้ย
มันได้ยินเสียงมันอ่ะ <laughs> คันนี้เป็นรถปั้นนะพี่
ใช่มีแต่โครงก็แข่งมีแค่สองอย่างโครงแข่ง
โครงกับแข่งแล้วปั้นเอาหมดเลยตั้งแต่ต้นทุกอย่างซื้อใหม่หมด
ใช่ ซื้อใหม่เบิกใหม่
พวกถังพวกชุดสี
ได้มือสองก็เอามือสองได้มือหนึ่งก็เอามือหนึ่งเนี่ย
เนี่ย
เพราะมันหามันไม่ค่อยได้อะไรไง
ใจไม่รักทำไม่ได้นี่เนาะ
กระแจงไว้ที่แรกเอาจะไปเที่ยวเล่นมันเลยไม่มีเวลาเที่ยวหรอกไง
เนี่ย
เลยจอดไว้ยาวเลย แล้วก็ไม่ได้สตาร์ทเครื่องสักทีด้วยเนี่ยไม่ติดด้วยเนี่ย
ไม่ติดนะครับวันนี้คงไม่ได้ฟังเสียงแล้วได้ฟังเสียงวันไหนค่อยมาถ่ายใหม่เนาะ
ใช่ น่าจะวันหลังแหละ
วันหลังมาถ่ายใหม่วันนี้ก็ให้ดูสภาพข่าวก่อน โอเคข้างในก็เป็นหม้อน้ำมิเนียมเลยลืมให้ดูหม้อน้ำมิเนียมนะจักเห็นไหม นี่หม้อน้ำมิเนียม
ยังไม่ใช่โลโก้แดงนะ โลพี่ซื้อตัวนี้มาปุ๊บเราจะมีโลโก้แดงออกมาอีกทีนึงนะ
หม้อน้ำมิเนียมเนี่ย
ใช่ของ LS น่ะ
มีโล อ๋อ
เฉพาะของ LS หรือเปล่า
มันมีโลโก้แดงอะเนี่ย
ใช่ มันมีโลโก้แดงน้ำเงินหรือเปล่า
ใหม่กิ๊ก อันนี้ไม่มีลมเลยเนาะขีบหม้อน้ำข้างในไม่มีลมเลย
น็อตเลสข้างในเป็นน็อตเลสหมดเลยนะเนี่ย
นี่ข้างในเครื่องไปนอนเหลมไปเลยนี่ ขนาดข้างในยังใสเนาะ <laughs> เนียนกริบ คาบูแล้วพี่เป็นของอะไรคาบูเนี่ย
คาบูเดิม
คาบูเดิม LS เนี่ยเนาะ ใหม่กิ๊กเนาะคาบู ตัวอย่างคือใหม่บนอ่ะเครื่องก็ทำใหม่หมดเครื่องนี้มันเครื่องทำสเต็ปเดิมไหมพี่
ลูกใส่50
ใส่50
เพราะว่าซื้อเสื้อมือสองซื้อเสื้อสูบมือสองมา 2,500
อาร์ต
เฉพาะเสื้อกระฝามือสองนะ 2,500 แต่ว่า
แล้วก็มันเก็บสียิงทรายอะไรเนี่ย
ใช่แต่ว่าฝาอันเก่านะใช้ไม่ได้ก็เลยต้องซื้อเบิกฝาแท้มาใส่ใหม่
เบิกฟ้าแทงก็ใส่ไหม
ใช่ โคตรเสื้อฝาโคตรแพงเลยของเอลอิส
บาย โอ้ มานี่เลยอะไรข่าวเก็บไม้หมดไม้กิ๊กอ่ะคันนี้เก็บไม้แต่โค้งนะเพื่อน เครื่องก็ลูกเดิมใส่50มา
ใช่ เปิดแยงนิดหน่อย
อะไร ก็ประมาณนี้เลยคันนี้สภาพสวยวันนี้ก็คงไม่ได้ฟังเสียงนะเพื่อนเพราะว่ารถมันจอดนานมันไม่ติดนะ ลองแล้วมันไม่ติดเดี๋ยววันไหนติดผมจะมาถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่ง วันนี้ก็ ไม่ได้ฟังเสียงก็ดูสภาพรอบๆดูโคตรใหม่มันรถใหม่เลยเก็บเนียนๆ
พวกไฟเลี้ยวพวกอะไรไฟอะไรติดหมดนะ
ไฟเลี้ยวอะไรติดหมดนะครับ <coughs> ขี่ให้ดูสภาพรอบๆเนี่ย
แบตหมดแล้ว
<laughs> ไฟเลี้ยวติดไหมฝั่งนี้
แบตหมดแล้ว
แบบหมดแล้ว <laughs> ติดหมดติดหมดเคมา ให้ช่างฝากร้านนี่ ดีนะฝากร้านหนึ่งพี่จบคลิปอ่ะ
ก็ ร้านอยู่ตรง ห้าแยกหนองนาคนะ ถ้าพูดง่ายๆก็ ในบ้านใหญ่หนองนาคอะ
เนอะถ้าอยากทำอะไรทำได้หมดเนาะทำชักทำอะไรโมเครื่อง
ทำฝาวาล์วใหญ่ ยืดชักถาวร เชื่อมอลูมิเนียมเชื่อมอะไรเงี้ยได้
ไหนพี่พาผมไปดูฝาดูอะไรอะไรจะไปบ้าง พวกข้อพวกอะไรที่ทำไว้เนาะ มาดูงานนะครับ
อันเนี้ยฝาเนี่ย
เนี่ย
ไอ้ข้
เลยในข้อ
อเนี่ยก็ทำเสร็จแล้วพวกมันเนี่ยพอลูกค้าส่งมายังไม่ได้
อันนี้
คัดน้ำมันให้เขาเลย
นี่ครับงานเนียนๆอันนี้ชักห้า
ชักห้าแต่ว่า การตัวเนี้ยน่ะมันจะเป็นการ เลี่ยงน้ำมัน
อืม
เลี่ยงการเพราะว่าเราต้องอุดตัวนี้สองข้างมันจะมีสองแบบนะที่ว่า
อืม
เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้จะไม่เลี่ยงน้ำมันจะเป็นรูอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เราทำให้ลูกค้าแบบดันรูยาวๆไง66ชัก5
อืม โอ้ชักห้าอันนี้ไหนของ125เนาะพี่
ใช่ 125ขอบตูแล้วพวกเรือน
เรือนอันนี้คือเรือนสุมขวัญนี่
กำลังจะทำ
มานี่อันนี้กำลังจะทำ
ใช่กำลังจะทำ
มันจะมูใหม่
นี่พวกนี้ก็ฝานี่กำลังจะทำเหมือนกัน
นี่
ลงมาทำเหมือนกัน
ครบวงจรทำได้ทุกอย่างเนาะ
ฝากำลังจะทำ
นี่ฝานี่กำลังจะทำ
นี่ฝาแข่งของเขา ช่างก็ฝากทำ ฝาแข่ง6ชัก5
โอ้จะหานี่เป็นฝาแข็งเลยเนาะ
ใช่ทำ 3.9หลอดตุง
ฝาแข็ง ต่อตรง
อันนี้ก็พวก เครื่องอุปกรณ์พวกนี้กำลังจะไล่ทำตาม
เนี่ย ดัวโอ้โหเครื่อง เต็ม
พวกแข่งพวก
พอแข่งแปลงแข่งได้ด้วยนะพี่เนาะ
นี่เลยพี่เวฟร้อย
เนี่ยแปลงเครื่องอันนี้เรียบร้อย
เวฟร้อยหัว125
เรียบร้อยหัวเราอยู่มาอันนี้คือทำเสร็จแล้ว
ใช่ ใช่ทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่มีเวลาประกอบของรถตัวเองนะเนี่ย
เนี่ย <laughs> อันนี้มาสู้แล้ววันนี้แปลงหัวซีบีวันนี้
ใช่ใช่
โซนิกแปลงหัวซีบี
ทำไมเก็บรายละเอียดอะไรเขาอะไรเนี่ย
เต็มงานเต็ม
ถึงชามาติดงานหน้าร้านนิดหน่อยก็ขับแล้ว
ว้า
<laughs> ไม่ว่าจะทำอะไรหรือเปล่าเลย
<laughs> นี่ก็รถแข่งแล้วพี่เนี่ยไปแข่งสนามบุรีรัมย์มาแล้วคันนี้
ใช่ขั้นนั้นไปแข่งสนามบุรีรัมย์มาล่าสุดนี่แหละ
นี่ นี่คันนี้ล่าสุดไปแข่งสนามบุรีรัมย์มา
ใช่ โอ้ไปซ้อมนะ8.5อย่างเท่พอไปแข่งจริงๆเนี่ยก็เดือกวาวฮักก็หาเลย <laughs> แก่ไขไม่ทันยกกลับบ้านเลย
เอาใหม่เด้พี่ไปใหม่เด้
แล้ว เนี่ยที่ทำ50 มิลแข่งเลยเดี๋ยวบ้าน
นี่คันนี้ก็อีกคันนึงแข่งงาน
แต่ก่อนคันนี้นะเป็นรถแข่งนะ
คันนี้เอาไปแข่งสนามไม่ใช่ไหนคันนี้
ใช่แต่ก่อนสนาม80 พรรษา IRC อะไรนี่นะงาน
ครับ
IRC คันนี้ก็ เลยไปเอาดีมา ลูกน้องอยากขับดีมก็เลยไปเอาดีมมาก็เลยให้
เอาตามใจตัวครับเนี่ย
ลูกน้องครับใช่ เราก็เลยเอาคันนี้มาทำ50 มิลมาเห็นลูกน้องครับเล่นดีกว่า
<laughs>
มันจะสนุกกว่ากัน
สนใจทำอะไรโมรถโมอะไรก็ ติดต่อได้นะฝากเบอร์ดีกว่าพี่ก็แย่โทรมาตามเบอร์เผื่ออยากสอบถามเรื่องราคาอะไรไปเนี่ย
ฮะ เบอร์โทรนะ เบอร์โทร 088 344 1356
เฟซบุ๊ก
Facebook อานันท์พิเนต
อานัน ครับ
Facebook อานันท์พิเนต
เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เฟซไปให้เผื่อที่ทักมาถามเอาลงอะไรมีหมดก็เนี่ย
มันยังไม่มีเต็มร้อยหรอกแต่ว่า
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ให้ดูอะไรสนใจก็
เอา
ทักมาตามเฟซช่างได้เลย
ไอ้ประกอบเครื่องของไอ้ปาล์มเด้อ ต้องลงนะเว้ยไม่ลงไม่รู้
นี่ประมาณนี้เลยแค่นี้คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์
ฮะ มันไม่ยากหรอก
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ไอ้
ครับ
พวกนั้นล่างไงแล้วก็ที่ได้